นะครับบางคนแบ่งเป็นแปดนะครับแต่เจ็ดเป็นอันที่คนส่วนใหญ่ยอมรับมีอยู่วันหนึ่งพี่น้องรู้จัก Campus Crusade for Christ ใช่ไหม รู้จัก วาย แวม ไหม Campus Crusade for Christ เนี่ยตั้งขึ้นโดย Bill Bright นะครับ แล้วก็เป็นองค์กรที่ประกาศกับนักเรียนนักศึกษาโดยเฉพาะนักศึกษานะครับมีผู้รับใช้พระเจ้าของ Campus Crusade หลายหมื่นคนทั่วโลกเป็นมิชชันนารีแล้วก็ Campus นำคนรับเชื่อเยอะมากเลยครับเสร็จแล้ว วาย แวม ก็เป็นองค์กรคริสเตียนที่มีมิชชันนารีเยอะมากในโลกนะครับเป็นมิชชันนารี หนุ่มๆสาวๆเยอะมากสององค์กรนี้ เป็นสองในสามองค์กรที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ มีอยู่วันหนึ่งที่ บิลไบรท์เนี่ย คนที่ก่อตั้ง Campus Crusade เนี่ยไปพักร้อนไปพักผ่อนนะครับ ที่หนึ่งขณะเดียวกันลอเรนคันนิงแฮมซึ่งตั้ง วาย แวม ก็ไปพักผ่อนอยู่ใกล้ๆกันโดยที่ไม่รู้ นะครับสองคนนี้มีความเชื่อต่างกันมากนะครับ วาย แวม นี่อัศจรรย์เพียบ แต่ Campus Crusade ไม่ค่อยเน้นอัศจรรย์แต่หลังๆ Campus Crusade เริ่มเน้นอดอาหารอธิษฐานสี่สิบวันนะครับ ตอนนี้ช่วงเนี้ย staff ของ Campus ในประเทศไทยกำลังอดสี่สิบวันเวลาเขาอดอาหารสี่สิบวันนะครับ เขาจะให้คนของเขาไปฟังคำเทศนาสี่สิบอดอาหารสี่สิบวันของผมนะทีนี้ <coughs> บิลไบรท์เนี่ย ฝัน ลอเรนคันนิงแฮม ฝัน นะครับ แล้วในความฝันนั้นเนี่ยพระเจ้าบอกเขาถึงเจ็ดเขาเรียก sectors นะครับภาคส่วนในสังคม ที่ถ้าเราสามารถเข้าไปมีอิทธิพลในเจ็ดภาคส่วนของสังคมเนี่ยเราสามารถควบคุมทั้งประเทศ นะสองคนนี้ฝันเรื่องเดียวกันเลยเรามีเนื้อหาตรงกันเจ็ดภาคส่วนนี้มี หนึ่งครอบครัวนะครับความสำคัญของครอบครัวถ้าคุณมีอิทธิพลกับครอบครัวคุณจะสามารถที่จะ มีผลต่อสังคมสองเป็นการศึกษานะครับคนที่สอนใครก็ตามเนี่ยมีอิทธิพลกับความคิดเพราะเราสามารถมีอิทธิพลต่อการศึกษาของทั้งประเทศเราสามารถเปลี่ยนประเทศนะครับ สามเป็นศาสนา นะ สี่เป็นเศรษฐกิจนะครับเป็นเป็นเศรษฐกิจห้าเป็นพวกสื่อ นะครับ หกเป็นพวก บันเทิง นะครับศิลปะและบันเทิงแล้วเจ็ดเป็น การเมืองไหมผมพูดการเมืองไปหรือยัง การเมืองโอเคผมยังไม่พูดเจ็ดอันนะครับถ้าเราสามารถเข้าไปมีอิทธิพลในเจ็ดภาคส่วนนี้เราจะ เราจะสามารถควบคุมประเทศทั้งประเทศหนังสือเล่มนี้นะครับเขียนถึงวิธีที่เราจะเข้าไปมีอิทธิพลต่อภาคส่วนต่างๆโดยการอธิษฐาน คนที่เขียนเป็นแม่ผม ชื่อว่าทอมมี่ทอมมี่เป็นชื่อผู้หญิงนะฮะ สะกดด้วย T O M M I ผมไปรู้จักผู้หญิงคนนี้ที่ที่ฟิลิปปินส์ แล้วเราคุยเป็นคนมีสติปัญญาเยอะคุณคิดว่าผมมีเยอะนะเขามีเยอะกว่าผมเยอะ แล้วก็เขาเป็นที่ปรึกษาเวลาที่ที่ผมต้องการคำปรึกษา แล้วก็เวลาที่ วันเกิดหรือวันปีใหม่ผมจะให้ทอมมี่อธิษฐานแล้วทอมมี่จะเผยพระวจนะทอมมี่นี่ในหนังสือเล่มนี้ด้วยนะครับเรายังไม่ได้ตั้งชื่อเลย นะครับแต่เกี่ยวข้องกับภูเขาทั้งเจ็ดนะ มีคำสอนเรื่องภูเขาทั้งเจ็ดเวลานี้เยอะมากนะครับคริสเตียนบางกลุ่มพยายามเข้าไปในฮอลลีวูดเข้าไปสร้างภาพยนตร์เข้าไปนำคนในฮอลลีวูดเชื่อพระเจ้าคริสเตียนบางคนเข้าไปในสายการศึกษาบางคนเข้าไปในการเมืองนะครับแล้วเราต้องการคริสเตียนเข้าไปในที่ต่างๆเมื่อกี้ผมจำไม่ได้ใครพูดถึงงานอ๋อ จ๋าพูดถึงจิมมี่ที่งานใช่ไหม ผมมีลูกสาวคนหนึ่งทำงานอยู่ จี เอ็ม ที่ ที่ชลบุรีนะครับที่ จี เอ็ม เนี่ยเขามีกลุ่มเซลล์คริสเตียนแล้วก็นำคนมาเชื่อเรื่อยๆมีคนรับบัพติศมา ในนั้นด้วยนะครับแล้วเราสามารถทำในสถาบันการศึกษาในที่ต่างๆแต่ว่าในหนังสือเล่มนี้ ทอมมี่สอนถึงว่าแต่ละภาคส่วนในแต่ละตัวเนี่ยเรา ควรจะเน้นอะไรอธิษฐานอะไรอย่างเช่นเราอธิษฐานให้ความจริงของพระเจ้าเข้าไปในแต่ละ แต่ละภาคส่วนนะครับให้อิทธิพลของความจริงของพระเจ้าเข้าไปนะไว้ไปซื้ออ่านแล้วกันแต่มีอันนึงที่น่าสนใจมาก ทอมมี่นี่เป็น เป็นคนที่ทำเรื่องอธิษฐานเยอะมากในโลกนะครับเขาจะเดินทางทั่วโลกเพื่อจะสอนเรื่องการอธิษฐานแล้วเขามี กลุ่มหนึ่งชื่อว่า เอ ไอ เอ็น ผมจำไม่ได้ว่าย่อมาจากอะไรนะรู้สึกจะเป็น Apostolic Intercessor Network นะครับพวกนี้เป็นถ้าคุณฟังแล้วคุณอาจจะสะดุดให้ผมอธิบายก่อนพวกนี้เป็นนักอธิษฐานอาชีพมีอาชีพอธิษฐานคุณจ้างเขาอธิษฐานนะ รู้จักคุณวันชัยใช่ไหมครีเอตุสนะครับ วันชัยนี่เป็นลูกค้าของทอมมี่นะครับ เอ่อเขาจะ พวกนี้เป็นคนที่อธิษฐานเต็มเวลาเลยแล้วก็ เขาจะ สมมุติบริษัทคุณจ้างเขาอธิษฐานเนี่ย เขาจะอธิษฐานเผื่อ สิ่งที่เกิดขึ้นในบริษัทของคุณแล้วฟังเสียงพระเจ้า แล้วเขาจะเตือนคุณเวลาที่จะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับบางทีนาทีสุดท้ายกำลังจะเซ็นสัญญาเขาจะโทรมา อย่าเซ็น เราจะพบว่าในสัญญานั้นเนี่ย แอบเขียนอะไรไว้อะไรพวกนี้นะครับแล้วเขาจะเป็นที่ปรึกษาฝ่ายวิญญาณนะเขาจะไม่ปรึกษา ธุรกิจนะปรึกษาฝ่ายวิญญาณแล้วเขาจะอธิษฐานปกป้องกลุ่มของคุณอะไรพวกนี้นะ วันชัยเขาถามปีเตอร์แวกเนอร์ปีเตอร์แวกเนอร์เป็นเป็นผู้นำคริสเตียนที่ดังมากนะครับว่าใคร จะช่วยเขาเรื่อง intercession เรื่องอธิษฐานวิงวอนแล้วปีเตอร์แนะนำทอมมี่นะครับ แล้วก็วันชัยก็เลยมาหาผมบอกว่าคุณติดต่อกับทอมมี่ไม่ใช่เหรอนะแต่ว่า หนังสือเล่มนี้จะสอนสอนคุณในการที่จะเข้าสู่ภาคส่วนต่างๆภาคส่วนธุรกิจภาคส่วนการศึกษาภาคถ้าคุณมีอิทธิพล ถ้าคุณเป็น top อยู่บนนั้นคุณพูดอะไรคนในภาคส่วนนั้นจะฟัง นะคุณจะมีอิทธิพลมากแต่ว่า แค่ฝากไว้ว่าไปซื้ออ่านอาจจะออกประมาณปลายปลายปีนะครับแปลเสร็จนานละแต่ว่าคิดว่าจะออกไปปลายปี โอเค ผมกำลังคิดว่าจะทำอะไรดีแต่ว่าอยากให้คุณฟังเสียงพระเจ้าต่อนะครับ ผมคิดว่าไม่สามารถสอนอะไร แต่ว่าผมอยากให้คุณชำนาญแล้วรู้สึกสบายที่จะ ฟังเสียงพระเจ้าแล้วก็พูดนะครับผมจะสอนบ้างนะครับว่าไม่ใช่ทุกอย่างที่คุณได้รับจากพระเจ้า เกี่ยวกับอีกคนหนึ่ง จะต้องพูด บางอย่างไม่ควรจะพูดนะครับบางอย่างพระเจ้าไม่ได้ให้คุณพูดพระเจ้าให้คุณรู้ เพื่อจะอธิษฐาน นะครับถ้าคุณพูดไปบางทีกลายเป็นเสีย นะ แล้วก็ มีครั้งหนึ่งทุกวันนี้ผมยังเสียใจอยู่นะ มีคนหนึ่งมาถามผมว่า เขาอยากจะเลิก เขาอยากจะปิดโรงงาน เขากำลังอธิษฐานอยู่ว่าควรจะปิดไหม แล้วผมอธิษฐานแล้วผมคิดว่าควรจะปิดแต่ผมไม่กล้าพูดกับเขาผมไม่อยากตัดสินใจธุรกิจแทนใคร นะ เพราะเขาไม่ได้ปิดโรงงาน แล้วน้ำก็ท่วม นะไม่ไม่นานหลังจากนั้นน้ำก็ท่วม ผมผมยังเสียใจถึงถึงทุกวันนี้จริงๆผมช่วยเขาได้เยอะเลย นะแต่เพราะว่าผมไม่ ไม่อยากรับผิดชอบ ไม่อยากรับผิดชอบแบบผมไปบอกเขาปิดโรงงานสิ <laughs> อะไรอย่างงี้นะ แต่เวลาที่เรานำเสนอหมายถึงเราพูดกับคนอื่นเนี่ย เรา บอกกับเขาว่า เรารู้สึกว่าอย่างนี้ไปอธิษฐานต่อแล้วกันนะขอให้พระเจ้ายืนยันกับคุณ นะขอให้พระเจ้ายืนยันกับคุณแต่ว่าผมอยากให้คุณฝึกในในเรื่องนี้เพิ่มขึ้นเช้านี้เราได้อธิษฐานอวยพรกันดีใช่ไหม ผมอยากให้คุณจับกลุ่มสามคนเอาอีกทีแล้วกันทำเหมือนเช้านี้พี่น้องที่เพิ่งมาทีหลังนะครับ เอ่อเข้าไปในกลุ่มที่ ไม่มีพวกคุณอยู่ <laughs> ทุกกลุ่มจะต้องไม่มีเกินหนึ่งคนเราเอา เราเอาสามคนนะครับกลุ่มเราสามคนแล้วเดี๋ยวเขาจะบอกคุณว่าทำยังไงผมจะอธิบายซ้ำอีกทีนะครับเมื่อเราเข้ากลุ่มสามคน เราจะนับหนึ่ง สอง สามทุกคนมีเบอร์และเราอธิษฐานขอพระเจ้าปิดเสียงอื่นที่ไม่ใช่เสียงของพระองค์ แล้วถามพระเจ้านะครับใช้หนึ่งโครินธ์สิบสี่ข้อสามเพื่อทำให้เจริญขึ้น หนุนใจและปลอบใจแล้วถามพระเจ้าว่าสมมติเราอธิษฐานเผื่อเบอร์หนึ่ง ถามพระเจ้าพระองค์อยากให้อธิษฐานอวยพรเบอร์หนึ่งอย่างไร เราจะได้ไอเดียนิดๆหน่อยๆแล้วเราก็เริ่มอธิษฐานนะครับเพราะฉะนั้นเบอร์สองจะอธิษฐาน ให้เบอร์หนึ่งได้ยินเสร็จแล้วเบอร์สามอธิษฐานให้เบอร์หนึ่งได้ยินแล้วหยุด แล้วให้เบอร์หนึ่งตอบสนองว่ารู้สึกยังไงคิดยังไงกับคำอธิษฐานเสร็จแล้ว เราไปอธิษฐานเผื่อเบอร์สองโดยเบอร์หนึ่งกับเบอร์สามจะเป็นคนอธิษฐาน แล้วก็ให้ตอบสนองแล้วก็เบอร์สาม เราตอบสนองมีแค่นี้นะครับคนที่มาใหม่ ตอนนี้ยังไม่แน่ใจนะครับคุณเป็นเบอร์ไหนคุณอธิษฐานถามพระเจ้าพระเจ้าจะบอกคุณนิดหน่อยแล้วคุณเริ่มอธิษฐานจากนั้นไม่ต้องเทศนาในคำอธิษฐานนะ ไม่ต้องพูดยาวมากนะแล้วก็ พอเสร็จแล้ว feedback ให้เขาตอบสนองคุยนิดหน่อยแล้วก็ข้ามไปอีกคนหนึ่งผมอยากให้คุณฝึกอันนี้แค่นั้นโอเคจับกลุ่มสามคนนะครับเอาคนที่ไม่ค่อยรู้จักก็จะดีนะโอเคครับ ให้ใครเรียน ให้กูเรียนไง เดี๋ยวจะไปอธิษฐานให้ไม่ต้องเป็น ต้องค่ะ จริงๆหัวข้อค่ายคือค่ายอธิษฐานใช่ไหม มันมีบางอย่างที่เรา สามารถทำได้ตอนนี้ที่ผมสอนคุณอยู่เนี่ยก็คืออธิษฐานฟังเสียงแล้วจากฟังเสียงนี่คุณสามารถไปฉีกเป็นเรื่องต่างๆนะครับ ฉีกไปสู่การประกาศเหมือนที่เมื่อวานผมยกตัวอย่างนะครับ ผมจะยกตัวอย่างอันหนึ่ง ผม สอนพระคัมภีร์ให้ให้ให้กลุ่มหนึ่งอยู่ แล้วก็ <coughs> พอพอเลิกแล้ว ผมก็อธิษฐานให้คนในกลุ่ม <coughs> แล้วก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ผมอธิษฐานแล้วผมรู้สึกว่าเขามีปัญหากับ ผู้ใหญ่ มีปัญหากับคนที่มีอำนาจเหนือเขานะ ผมก็เลยเดาว่าเป็นเป็นสามีนะครับ ผมก็เลยบอกว่า <coughs> คุณมีปัญหากับสามีแล้วก็อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เสร็จแล้วพอเสร็จคนที่อยู่ที่นั่นเขาบอกอาจารย์เขาไม่มีสามีเขาเป็นโสด นะ แต่ว่าเขามีปัญหากับพ่อแม่เยอะมาก นะ ผมก็ผมก็คุยกับเขาต่อ <coughs> คุยเขาอีกประโยคสองประโยค แล้วผมก็พูดถึง มนุษย์เป็นคนบาป <laughs> ช่วยตัวเองไม่ได้พระเยซูตายแทนบาปของคุณเขารับหมดเลยเพราะฉะนั้นผมให้เขานำรับเชื่อ นะ ประประตูที่ที่เปิดอันนี้เนี่ยเปิดเปิดไม่ค่อยยากเมื่อ เมื่อเขาเอ่อ แม้ว่าผม เดาผิดนิดนึงแต่เขาก็ยังมีปัญหากับคนที่มีอำนาจเหนือเขาอยู่นะแล้วก็เขาเขาเปิดทำให้ผมคุยเรื่องความรอดได้นะเพราะการฟังเสียงเนี่ยสามารถเปิดประตู <coughs> ไปสู่การประกาศไปสู่การรักษาโรคไปสู่การ ให้คำปรึกษาไปสู่การหนุนใจไปสู่อะไรนะครับทีนี้เนี่ย วันนี้ พวกคุณเขาแจกน้ำแล้วก็ปล่อยคุณไปเลยใช่ไหมมีหัวข้อไหม มีหรือเปล่าเนื่องจากผมแอบไปกินข้าวผมเลยไม่รู้ ไปฟังเอาเองใช่ไหมโอเค ไปคุยกับพระเจ้าไปดูธรรมชาติแล้วคุยกับพระเจ้านะฮะแต่บางทีเนี่ยเราจะแจกหัวข้ออธิษฐานไปใช่ไหม เราอาจจะฝึกอันนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าผมจะให้คุณฝึกเมื่อกี้ผมแนะนำคุณถึงภูเขาทั้งเจ็ดใช่ไหม ผมจะแบ่งคุณเป็นคนละคนละภูเขาก็ได้ นะ คนละภูเขาแล้วคุณอธิษฐานเผื่อการศึกษาผมจะ ทำยังไงดีผมจะยกตัวอย่างการศึกษานะฮะ ยกตัวอย่างการศึกษาการศึกษาที่พวกคุณเห็นในประเทศไทยมีอะไรน่าอธิษฐานบ้าง ใช่ไหม ลองคิดว่าอะไรน่าอธิษฐานถ้าลิสต์ออกมานี่มีเยอะมากแต่ผมไม่ต้องการให้คุณอธิษฐาน อันนั้นเราดูพระคัมภีร์ เราดูพระคัมภีร์ตรงนี้ก่อน หนึ่งโครินธ์สิบสี่ หนึ่งโครินธ์สิบสี่ข้อสิบสาม สิบสี่ สิบห้า หนึ่งโครินธ์สิบสี่ข้อสิบสาม สิบสี่ สิบห้า เอาข้อสิบสามไม่ต้องเอาข้อ เอาข้อสิบสี่ นะ สิบสี่ สิบห้า เจอไหมครับหนึ่งโครินธ์ เพราะถ้าข้าพเจ้าอธิษฐานเป็นภาษาแปลกๆใจของข้าพเจ้าอธิษฐานก็จริงแต่ความคิด ก็ไม่เป็นประโยชน์ ถ้าเช่นนั้นข้าพเจ้าควรจะทำประการใดข้าพเจ้าควรอธิษฐานด้วยใจ และด้วยความคิด และร้องเพลงด้วยใจและด้วยความคิด ในนี้นี่เปาโลกำลังพูดถึงการอธิษฐาน โดย ภาษาแปลกๆเราไม่เข้าใจนะครับแล้วก็ด้วยความคิดด้วยภาษาที่เราเข้าใจ ผมพูดถึงบางคนเขาบอกว่าเราไม่ควรจะไปอธิษฐานตามแก้ปัญหานะครับมีปัญหาชายแดนภาคใต้ก็ไปอธิษฐานปัญหา แต่ว่าให้อธิษฐานกันไม่ให้มีปัญหาเกิด ผมคิดว่าพระคัมภีร์ตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้สอนอย่างนั้นพระคัมภีร์ตอนนี้สอนว่าให้เราอธิษฐาน ด้วยใจก็คือรู้ว่ามีปัญหาอะไรก็อธิษฐานขณะเดียวกันก็อธิษฐานด้วยการทรงนำของพระเจ้าในเรื่องที่เราไม่รู้ด้วยมีทั้งสองอย่างนะครับเพราะฉะนั้นผมเสนออย่างนี้เมื่อกี้ผมบอกว่าโอเค การศึกษามีอะไร ปัญหาที่น่าอธิษฐานแต่ผมไม่ให้คุณอธิษฐาน <laughs> หมายความอย่างนี้เพราะว่าผมอยากให้คุณฟังเสียงพระเจ้าแล้วค่อยอธิษฐาน นะครับเพราะว่าการศึกษานี่มีเรื่องอธิษฐานเยอะแต่ไม่ได้หมายความว่าห้ามอธิษฐานเรื่องที่เรารู้นะ แต่เพียงแต่ตอนนี้เราจะฝึกฟังเสียงพระเจ้าใช่ไหมแล้วอธิษฐานเพราะการศึกษาคุณอาจจะไปคิดถึงนู่นครูดอย นะซึ่งพวกคุณคงไม่คิดถึงก็ปัญหาครูดอยมีอะไรบ้างนะเด็กดอยที่แม้ว่าเขามีภาคบังคับ นะครับมีภาคบังคับซึ่งรัฐบาลอนุญาต รัฐบาลบังคับด้วยแล้วรัฐบาลส่งเสริมด้วยแต่ โรงเรียนไม่มี เด็กไปโรงเรียนยากทำให้ไม่ได้ไปหรือไปแล้วครูไม่มาสอนครูดอยนะครับ คนที่คนที่รัฐบาลจ้างนี่บางทีเดือนหนึ่งมันมาสอนอาทิตย์หนึ่งอีกสามอาทิตย์มันอยู่คนละอำเภอเลยมันกลับบ้านนอนมันไม่มาถ้าคุณขึ้นไปบน รถอมก๋อยนะครับถ้าคุณอยากเจอผมไม่อยากออกชื่อใครนะครับอยากเจอข้าราชการตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้ วันจันทร์อาจจะไม่ได้เจอเลยเพราะว่าเขายังไม่กลับมา วันศุกร์บางทีก็ไม่อยู่นะครับอาทิตย์หนึ่งอาจจะอยู่สามวันอาจจะอยู่สองวันอาจจะไม่อยู่ทั้งอาทิตย์เลยนะครับ ไปไปราชการนะ <laughs> ไปราชการแล้วก็ถ้าผมถ้าผมให้ข้อมูลเกี่ยวกับการศึกษาบนดอยที่เด็กเข้าไม่ถึงหรือเข้าไปถึงคุณภาพไม่เท่าเทียมกันหรืออะไรพวกนี้นะ ก็เป็นเรื่องที่คุณอธิษฐานได้แต่ผมอยากให้คุณถามพระเจ้าด้วยนะ แต่นี้พอคุณกลับไปถึงคริสตจักรคุณอธิษฐานทั้งด้วยความเข้าใจ นะว่าเรามีปัญหาภาคใต้อย่างนี้อย่างนี้และอธิษฐานที่คุณไม่เข้าใจตอนที่มีปัญหาภาคใต้ที่ตายรายวันเนี่ยตอนนั้นเกิดขึ้นครั้งแรกเป็นคดีแบบไหนจำได้ไหม แรกสุดเลยตอนที่เป็น แรกสุดเลยเป็นคดีขโมย ปืน นะครับขโมยปืนนะครับ รู้ไหมตอนนั้นเนี่ยเรื่องนี้หลายปีแล้วนะขโมยปืนแล้วก็ ในช่วงนั้นเนี่ยตอนเช้าๆเนี่ย จอยเนี่ยจะพาลูก ลูกผมสองคน ไปเรียนหนังสือ ก่อนที่เราจะไปเนี่ยก็จะแวะรับลูกมิชชันนารีที่เรียนโรงเรียนเดียวกันนะครับไป แล้วเราจอดรถอยู่ แล้วก็เราอธิษฐานเผื่อ ปืนที่หาย อธิษฐานเผื่อปืนที่หายนะครับแล้วโตโต้ก็ก็บอกว่าโตโต้เห็น ปืนเนี่ย ถูกใส่อยู่ในถุงดำและฝังอยู่ในดิน นะตอนนั้นเราหาปืนกันใหญ่เลยใช่ไหมปืนที่หายเนี่ย ตามหากันผ่านไปอีกสองปีมึงเขาไปเจอปืนล็อตที่หายเนี่ยอยู่ในถุงดำ ฝังอยู่ในดินคุณคุณรู้ไหมเวลานี้เนี่ยผู้นำประเทศบางทีนี่ เวลาเขาจะตัดสินใจเวลาเขาทำอะไรเขาถามหาคริสเตียนนะถามหาผู้เผยพระวจนะ ผมมีเพื่อนบางคนนะครับอยู่ภาคใต้ ก่อนที่จะระเบิดเขาจะรู้ <laughs> เออ และเขาแจ้ง เขาแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับและเพราะว่าเขาแจ้งเจ้าหน้าที่บางทีเขาโดนขู่ด้วยรู้นะว่าข่าวนี้ออกมาจากที่นี่ เออ <laughs> เขารู้นะ คนที่มีของประทานเขาจะรู้เพราะบางทีเราอธิษฐานป้องกันไม่ให้มันเกิดนะแต่บางทีเราอธิษฐานเหตุการณ์ที่เกิดด้วยนะเพราะฉะนั้น การฟังเสียงพระเจ้าผมผมสอนเรื่องนี้เพื่อเปิดประตูของการอธิษฐาน ให้มันกว้างมากเลยนะครับคุณเจอคนนี้คุณเป็นห่วง คุณเห็นหน้าคนแล้วคุณเป็นห่วงแต่ แล้วไง จะอธิษฐานอะไร ใช่ไหมเราเราถามพระเจ้า ว่ามีอะไรบางทีเมื่อคุณถามพระเจ้าว่ามีอะไรพระเจ้าให้คุณเห็นภาพ ภาพเกี่ยวกับนั้นแล้วแต่ภาพที่เราเห็นเกี่ยวกับคนมักจะเป็นภาษาสัญลักษณ์ นะครับเป็นภาษาสัญลักษณ์ต้องเข้าใจสัญลักษณ์ด้วยว่ามันจะแปลว่าอะไรบ้างนะ แต่ว่าก็คือ พอเราได้หัวข้อไปแต่ละหัวข้อเนี่ย ตอนที่เราซอยหัวข้อเราอธิษฐานถามพระเจ้าให้อธิษฐานเลยเหมือนยาเสพติดที่เช้านี้ผมบอกนะครับให้พระเจ้าเปิดโปงแหล่งผลิตเปิด เปิดโปงคนที่ค้าเปิดโปงคนที่อยู่เบื้องหลังรายใหญ่นะครับให้ให้ตำรวจสกัดได้ให้อะไรพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องนะหรือว่าอธิษฐานเผื่อคนที่ติดยาเสพติด นะไปเรื่องการบำบัดยาเสพติดไปเรื่องหน่วยงานที่ช่วยคนติดยาเสพติดไปเรื่องสังคมที่ยอมรับคนที่ฟื้นตัวจากยาเสพติดไปเรื่อง การทำพันธกิจกับคนติดมีเรื่องเยอะแยะแค่ใช้สมองนะ ตอนนี้ใช้สมองลิสต์ให้คุณได้เยอะแยะแต่ในการอธิษฐานฟังเสียงพระเจ้าเนี่ยเรา เอาส่วนที่พระเจ้าบอกเราด้วยเพราะบางทีมีมีเรื่องเจาะจง นะ ที่ผมเล่าเล่าว่า ผู้ชายผู้ชายเยอรมันคนนั้นเป็นแฟนกับผู้หญิงไทยที่ทำงานบริษัททัวร์ แล้วพระเจ้าปลุกผู้ชายขึ้นมา อยู่ที่เยอรมันปลุกขึ้นมาอธิษฐานเผื่อผู้หญิงคนนี้ที่ถูกน้ำสึนามิพัดไป ผู้หญิงคนนี้รอดนะฮะ แต่ว่าเป็นนักอธิษฐานวิงวอน วิกฤต นะวิกฤตบางคนจะพระเจ้าเรียกคุณอธิษฐานในวิกฤตนะครับแล้วคุณไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเว้นแต่พระเจ้าอนุญาตให้คุณเจอไอ้คนนั้นที่คุณ ที่คุณอธิษฐานเผื่อเขาและบางทีนะครับพิเศษมากพระเจ้าให้คุณอธิษฐานเผื่อคนที่คุณไม่เคยรู้จัก ไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยอะไรเลย นะแล้วถ้าพระเจ้าอนุญาตให้คุณได้เจอเนี่ยสุดยอดเลย คุณจะดีใจมากนะ จะมีคำพยานพวกนี้ฮะ ที่บางคนได้อธิษฐานเผื่อคู่ครองในอนาคตที่อยู่ในวิกฤตแล้วก็ที่สุดมาเจอโอ้เรื่องโรแมนติกมาก <laughs> นะ โอเคนะ ที่ทำมามีคำถามไหมครับที่ทำมามีคำถามไหม ผู้ปกครองวิวัฒน์ถามผมว่าอาจารย์จะสอนเรื่องอดอาหารไหมผมบอกจะเก็บไว้ช็อตสุดท้ายเลยให้กำลังใจคุณสูงๆก่อน <laughs> ถ้าผมเริ่มเมื่อวานนี้ช็อตแรกผมกลัวกำลังใจคุณไม่มีได้ยินอดอาหารนี่ เก็บกระเป๋ากลับบ้าน <laughs> นะให้กำลังใจสูงๆก่อนแล้วค่อยแล้วค่อยคุยเรื่องอดอาหารนะครับ แต่ว่ามีพระพรเยอะในการอดอาหารนะครับส่วนใหญ่ปัญหาของการอดอาหารอธิษฐานคือความกลัวมากกว่า มากกว่าความเจ็บนะมันเจ็บไม่เจ็บไม่มาก <laughs> นะแต่ความกลัวทำให้เราเราไม่กล้าแม้กระทั่งจะจะเริ่มด้วยซ้ำ นะครับ ปีนี้ผมหกสิบ ปีนี้ผมหกสิบแต่ผม แข็งแรงกว่าคนหกสิบทั่วไป นะผมสามารถลุยงานเยอะที่ที่ผมเล่าผมนั่งรถ วันอาทิตย์บางทีสิบชั่วโมงแล้วก็เทศนาด้วยนะครับ วันเดียวไปกลับ นะครับแล้วบางทีผมกลับมาผมมีรายการเยอรมันต่ออีกถึงดึกๆเลย นะ เพราะฉะนั้นผมแข็งแรงมาก นะ ผมคิดว่าผมแข็งแรงกว่าเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วอีก นะ ถ้าอยากหน้าเด็กก็ต้องอดอาหาร <laughs> วันนั้นมีคนถามผมนะว่ามีคนบอกว่าอ่านพระคัมภีร์เยอะๆนี่หน้ามันจะเด็กจริงหรือเปล่าผมบอกไม่จริง <laughs> นะแต่ว่าโอเคมีคำถามไหมครับเดี๋ยวผมจะเก็บอดอาหารไว้ท้ายสุดนะครับให้กำลังใจดีๆก่อน <laughs> ถ้าใครถ้าใครกลัวอดอาหารคืนนี้กลับบ้านเลยนะครับ <laughs> มีมีคำถามไหม มีไหม มีไหมมีใครมีคำถามว่า เรื่องทำไม่ได้มีไหม ยากไปทำไม่ได้มีไหม มีไหม ครับ
อาจารย์คะ วิธีที่วิธีที่อาจารย์สอนนะคะ ถ้าสมมติว่าเราไม่มีพื้นฐานพระคัมภีร์จะอันตรายไหมคะ
อันตรายครับอันตรายไม่ได้หมายความว่าเป็นไปไม่ได้นะครับ แต่อันตรายเพราะว่าวิธีที่เราจะเช็คว่ามาจากพระเจ้าหรือเปล่าเนี่ยคือใช้พระคัมภีร์ แต่พระเจ้าตรัสกับคนที่ไม่รู้พระคัมภีร์ไหมเยอะแยะเลยครับเยอะแยะมากนะครับ พระเจ้าสามารถตรัสกับคนไม่รู้พระคัมภีร์แล้วไปอ่านเจอเหมือนในเหมือนกับในพระคัมภีร์นะครับ เด็กๆของเราไปสวรรค์นี่มันกลับมาบรรยายสวรรค์แล้วค่อยไปอ่านหนังสือวิวรณ์อ่ะมันเหมือนกับหนังสือวิวรณ์อะไรอย่างนี้นะ ก็มีคนไม่เชื่อพระเจ้าที่ ที่พระเจ้าเปิดเผยสิ่งต่างๆให้เขารู้ แล้วก็ ตรงกับพระคัมภีร์ทีหลังไปอ่านเจอในพระคัมภีร์บางทีได้ยินเสียงข้อความเหมือนกับพระคัมภีร์ฉบับคิงเจมส์อะไรเงี้ย <laughs> เป็น เป็น สิ่งที่ไม่น่าเชื่อแต่ แต่สำหรับเราที่เป็นคริสเตียนอ่านพระคัมภีร์เยอะๆนะครับ สมมุติว่า คือเสียงของพระเจ้าเนี่ยมาถึงเราแม้กระทั่งคำเผยชนะที่บอกว่าพระเจ้าจะใช้คุณทำอย่างนี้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 นะครับ ทุกอย่าง ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเงื่อนไขเงื่อนไขหมายความว่าถ้าคุณทำอย่างนี้ ก็จะเกิดอย่างนี้ถ้าคุณไม่ทำก็จะไม่เกิดนะครับ ยกตัวอย่าง หนังสือโยนา หนังสือโยนาคำเผยพระวจนะของโยนาเผยว่าอะไร โยนาไปนินเวโยนาพูดว่าอะไร โยนา
กลับใจใหม่
ไม่ใช่ เอาใหม่เอาเป๊ะๆเลย เอาเป๊ะๆเลยโยนาพูดว่ายังไง จำได้ไหม อ่าอ่าเป๊ะๆเลย โยนาบทที่สาม เอาเป๊ะๆเลย